ฮัลโหล อุมาพรอยู่ที่ไหนคะ
ที่ไหนวะ
อ้าว
ที่ไหนนะ
พัทยา อุมาพรเขียนอะไรนะ
ฝึกแม่น้ำค่ะฝึกแม่น้ำค่ะ
เขียนอะไรนะ B E S T best and K E H อ๋อ เก๋ ห้าทุ่มแล้ว กลับยัง เล่นคนเดียวไม่เหงาเหรอ เราจะลงไป ว้าวคลื่นแรงมาก <laughs>
แล้วนะ เห็นแล้วไหม
โอ้ยเบสดำดำอ่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ เห็นอยู่หลอกหลอก ไม่ไหวแล้วคลื่นแรงมาก โอ้โห ตัวจะปลิวนะคะ ถ้าเบสไม่เห็นคลิปนี้ ไม่ว่าวันไหนก็ตาม เราจำไว้นะว่าเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา อุ้ย ครั้งหนึ่งเราเคยมาเที่ยวกันนะ เรามากันสองคนด้วย เราอาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ ใช่ไหม เราก็เข้าใจ <laughs> เราจะไม่ทิ้งเธอเว้ย โอ้โคมรูปหัวใจด้วย ไหนเอ่ย โอ้มองไม่ชัด อ่าเรามีเทคนิคมาฝากเมื่อมาเล่นน้ำกันสองคนแล้วไม่มีใครเฝ้าของนะคะ แล้วก็เอาของอย่างนี้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ฝังไว้ใต้ทราย แล้วก็เอารองเท้าวางไว้ข้างบนนะคะ ไม่มีหายค่ะ แล้วก็ตอนฝังเนี่ย <laughs> อย่าให้ใครเห็นแล้วกัน ฮะ คลื่นมันแรงอ่ะ เล่นคนเดียวก็เล่นเนาะ ถ่ายให้เรามั่งดิ
อยากเล่นเหรอ
อยากถ่ายด้วย โอ้ มันเอามากล้องหน้าไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเอามาข้างหน้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
มือเปียกเปล่า
เอาถ่ายให้หน่อย เปียกปะ จับข้างๆก็ได้ มันมันมีเคสหนาอยู่
มา
นี่วันนี้เบสมากับเรา
เออ
เดี๋ยวลองไป อ่ะถือดิ
เออ
มาเลยใช้กล้อง
เออ อ๋อนมฝักเลยฝึกเล่นน้ำนะคะ ลงไปพร้อมกับสาหร่ายนะคะ สาหร่ายหรืออะไรวะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึก ผ่อนคลายมาก เฮ้ยตัวอะไรกระโดด นู่นนู่นตรงเมื่อกี้ตรงเนี้ย ปลาเล็กปลาเล็ก ไหวเปล่า
กล้าลงลึกวะ
ไหวเปล่า
ไหวอยู่
ขึ้นหลังข้างหลังข้างหลัง นะคะ ถึงกับลืมชั่วขณะ แล้วก็เข้าป่า มันต้องยืนตรงกลางตรงกลางอ่ะแล้วกระโดดอ่ะ เอาที่มันพอดีอกอ่ะมันยังโอเค ไหวไหม กระโดดกระโดด อึ๊บ ระวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาแล้ว เฮ้ยอ่ะ ระวังระวังหน้าทิ่มนะคะระวังหน้าทิ่ม แล้วออนอนงก็มาทิ่มข้างหน้า <laughs> นั่น <laughs> สภาพดูไม่แตกต่างนะคะ หาอะไรอยู่คะ หาอะไรอยู่คะออนอนงเมื่อกี้นี้
มันต้านไม่ไหว
เมื่อกี้หาหอยอยู่แล้ว
เขียน อ่ะพอแล้วพอแล้ว
มีพูดด้วยนะมีพูดด้วยนะ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายอุมาพรถ่ายไปนะคะ
อ่ะหายกันค่ะ เราจะเอา ตังไปลอยทะเล
เฮ้ยมีแค่นั้นนะเว้ยกลับบ้านไม่ได้ กลับยังคะ
ฮะ
อยากกินส้มตำค่ะอยากกินส้มตำค่ะ
ไอ้กินส้มตำแล้วมันกลับก็เลยงงค่ะ
มันติดมันติด
ตำอะไรคะ
ปูปลาร้า
ปลาร้านะคะ วงบอกถึงสัญชาติกันเลยทีเดียว
ใครเป็นคนอีสานตัว เบสจะไปเอารองเท้า
ไหนวะ
นู่นน่ะ ที่มีคนยืนอยู่น่ะไป
เขายืนทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไปเอารองเท้า
เดี๋ยวก่อน
นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถ่ายจนถึงรถอ่ะไปเดี๋ยวไปเอารองเท้า
พ่อคนเลยแมวนะคะ
อ่าไปเอารองเท้าค่ะ หารองเท้าเจอไหมน่ะ ตอนนี้เปลี่ยนกันเลยทีเดียวกลับไปกินส้มตำดีกว่า โอเค ลืมบอกว่าที่นี่คือหาดจอมเทียนนะคะ
บอกไปแล้วรอบนึงเนี่ยเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วบอกแค่ว่าอยู่พัทยาเอารองเท้าให้หน่อย
ไม่ให้ได้ป่ะ
วางวางลงค่ะวางลง
ไม่ให้ได้ป่ะ ไม่ให้ได้ป่ะ
ฮะ เฮ้ยจะกลับเปล่า วางลง
อุ้ย
ดีมาก
แล้วรองเท้าก็ลอยหายไปค่ะ
เฮ้ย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 
อ้าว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 
เฮ้ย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  ไปไปที่รถกันเถอะ
แป๊บนึง วิธีการใส่รองเท้าที่ยอดนะคะ นั่น
กดหยุดไม่ได้นะคะมือเปียก <laughs> ไปถึงรถก่อน เดี๋ยวเอาเสื้อเช็ด
เฮ้ยอะไรทำไมเป็นหลุมๆเนี่ย อะไรวะ
ไม่รู้ หอยเปล่าหอยเล็กๆอ่ะ
ไม่ใช่วะ ไข่ชุบเหรอ หรืออะไรวะ
บ้าหอยจุบอะไรมาอยู่แถวนี้
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
หอยเสียบ
ไข่เสียบฮะ
หอยเสียบ
อันนี้หนักเข้าอีกไม่รู้จักเลยนะคะ
เอาหอยเล็กๆไงไม่รู้จักเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอถามหน้าคนที่รู้หน่อย หอยเสียบไปยังไงฮะ
หอย หอยเสียบเหรอ
เสียบไม้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หอยเล็กๆมันเสียบอยู่ในทรายอ่ะที่เขาเอาไป
อันนี้เขาเรียกว่าหอยสังเปล่าหอยทราย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรแต่เราเรียกหอยเสียบ
มันคือรูอะไรวะเดี๋ยวหารูก่อน นี่ค่ะรูอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ มันรูอะไรคะ นี่ค่ะ ผู้วิจัยหอย <laughs> สังเกตอยู่
ผู้วิจัยมา ไม่มีไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ลมจับหอยมารอบนึงนะคะ เมื่อกี้เจอหอยแปลกอะถึงลงไปจับ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อ้าว จะลงไปจับหอยแล้วนะ นั่น <laughs> ทำอะไรอะ
โอ้ยก็ล้างใหม่อ่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับนะคะ ขามาก็สนุกนะคะ ดูขากลับนะคะ เหี่ยวแห้งกันเลยทีเดียว สนุกครับ สนุกครับ
โอ้ดูทรายดิ
อ้าว โอ้ย เดินอย่างนั้นนะ
ดูเท้าดิ
ดูเราซะก่อน ไม่เหลืออะไรแล้ว
เรากลัวมันเปื่อย
เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวก็เปิด เดี๋ยวมันก็เปิด นี่คือการถ่ายเท้า แล้วดูถ่ายหัว โคตรเดินโคตรตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ กลัวเท้า
เราขอเดินไปข้างหน้ากัน เอื้อ เอื้อ
รถ
โอ้แต่เราจะดูเธอตั้งใจเดินนะคะ
มันไม่เหลือเลยแล้วแหละแบบ
ใต้เท้านี่กลัวมีกับดักหรือไงคะเนี่ย
ตายเตรียมหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีระเบิดนะเว้ยไม่เอาอะยิ่งสวยอยู่เดี๋ยวตายไปไม่คุ้ม
เดินกันแบบ ว้าย ว้าย เอางั้นเลยเหรอ โหดว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดินขึ้นฝั่งกัน
มือแห้งยังถ้ามือแห้ง
แป๊บนึงเดี๋ยว เราถึงฝั่งแล้วนะคะ ออนอนงยังตั้งใจเดินอยู่
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
แล้วก็เราก็มาซูมเท้า เงี้ยวเงี้ยวสุดท้ายก็เปิดอยู่ดี
เงาเงาหวัดดีหวัดดี
โอ้ย
วันนี้เรามาเที่ยวนะ
พอเถอะ
กดกด
โอเคนะ
กดได้
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย